เจนเป็นไง มันยังไง
มันนึกไม่ออก
มา ปูเป้ค่ะ
อะไรอ่ะคนไม่คุยอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
5 4เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอายังหนึ่ง
ก่อนนะบอยแบนด์ใช่ไหมคะ
สอง
บอยแบนด์คนไม่คุยคนไม่คุย
สามคนแรกนะ สอง
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อันนี้เศร้าไหม
เศร้าไหม
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย
love นะคะน้อง
หัวใจนะไม่เศร้า
ไม่ได้เศร้า
มันร้องว่าเพียงแค่เราเข้าใจไง
เนื้อคำอื่นใดในโลกนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะหมู่ชาบู และนี่คือสาวๆแห่งยุคที่เราจับมารวมตัวกันได้ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเริ่มจากฝั่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
แล้วก็นุ่นแล้วก็โบเนาะ ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเจนนิษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้วค่ะ
ทางที่ โตสุดหรือเปล่า
สวัสดีค่ะโมบายค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ไหมคะที่ต้องมานั่งรวมตัวกินข้าวกัน
นี่เป็นรายการแรกไหม
ใช่รายการแรกแบบนี้เลยอาจจะได้เจอกันในรอบ2 ปี
หรอ
ที่รวมกันแบบเนี้ย
ใช่จังหวะนั่งเมื่อกี้ทุกคนแบบพูดสิ่งที่อยากพูดอ่ะ
เขาไม่ได้เจอกันนานใช่ไหม
ฟังไหมเลยก็พูดไปก่อนเพื่อนไม่ฟังช่างมัน อยู่บ้านเหงา
อันนี้เขามาเอามีมตลอดไปนะคะวันนี้เดี๋ยวจะชวนมาเล่นเกมชื่อเกมว่าร้องได้ให้กินเดี๋ยวเล่ากติกาให้ฟังก่อนเกมนี้เราจะให้ร้องเพลงตามโจทย์ที่ได้รับเดี๋ยวพี่จะพูดโจทย์ให้ใครร้องได้ให้ตบกระดิ่งด้านขวามือของตัวเองปิ๊งคนที่กดได้คนแรกจะได้ร้องนะคะ1โจทย์ร้องได้5เพลง หมายความว่าพี่บอกโจทย์ไปตบได้5รอบร้องแล้วร้องได้อีกแล้วใครที่กดได้ร้องได้ก็จะได้กินในรอบนั้นๆใครที่ร้องไม่ได้อดกินในรอบนั้นๆนะคะพอเราร้องแล้วเพื่อนไม่เห็นด้วยสามารถ challenge ได้ว่าเพลงนี้ไม่เกี่ยวเพลงนี้ไม่เกี่ยว
นี่แหละนี่แหละ
ถ้าเรา challenge สำเร็จคนนั้นจะถูกลบ1คะแนน เราจะเล่นกัน5รอบรอบที่1รอบที่2เพลงละ1คะแนนรอบที่3รอบที่4เพลงละ2คะแนนแล้วก็รอบที่5เพลงละ3คะแนน2คนนี้เคยมาแล้วเล่าหน่อยเป็นยังไง
ไม่ได้กินเลยค่ะ
ไม่ใช่ตอบไม่ได้นะกดไม่ทันตอนนั้นน่ะ
แต่วันนี้เรามีแต่สาวๆแล้วเราจะมาช่วงชิงความเร็วกัน ถาม skill เพลงของแต่ละคนก่อนดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูสีหน้าก็ได้เห็นความมั่นใจออกมาจากใบหน้านะคะ
ทุกคนนั่งตาลอยอะตอนนี้
ไม่อยากพูดเยอะด้วย
เพราะว่ากลัวเป็นมีม กลัวเป็นมีมแก้วพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
วันนี้เราจะเห็นนักแต่งเพลงนะ
ไม่ใช่ skill ฟังเพลงเป็น skill แต่งเพลง
กำเนิดนักประพันธ์ก็วันนี้
โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมเอาง่ายๆก่อน
อุ้ย
ง่ายๆก่อน
เฮ้ยอย่าเอากระดิ่งขึ้นไปค่ะ
มาค่ะเข้าสู่เกมที่หนึ่ง มา ทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะ หูตัวเองค่ะแล้วจับข้างเดียวพอเนาะ เอาล่ะโจทย์ข้อที่หนึ่ง
ไม่อยากจะพูดเลย โอ้ยขนลุกอ่ะ ไม่พอ
มาจับติ่งหู เพลงที่ร้องโดยพี่กระเทยกดค่ะ กดค่ะ
มันเจ็บจุงเบย
น้องเนยค่ะ
หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้ปะ
และ แหกท่อนเข้ามาเลย คือไม่ขึ้นไม่ท้ายไม่หัวแหกมาตรงกลางเลยนะคะได้ไปเลยได้ไปหนึ่งคะแนน จับติ่งหูค่ะโจทย์เดิม3 2กดค่ะ กดค่ะโอเคค่ะ
เกิดเป็นกระเทยเกิดเป็นกระเทยไม่เคยสบาย
ต้องบวกคะแนนแล้ว ต้องไม่ได้แค่หนึ่งแล้วหนูว่า
อายเกินอยากลบหนึ่ง ปูเป้ได้ไปหนึ่งคะแนน เข้าใจกติกาแล้วเนาะเราจะเล่นแบบนี้5เพลงนะคะจับติ่งหู เพลงที่3ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ ระวังนะลูก
ทำไงดีอะแก้วไม่
เพราะว่าของแก้วเพลงนี้
โมบายค่ะ
มาชูแก daddy หัวใจเลย
นี่ โอเค เพลงที่ 4 นะคะเอามือจับติ่งหูค่ะเพลงที่ร้องโดยพี่กระเทยถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เจนนิษฐ์ค่ะ
เธอเป็นของเขาก็รู้ก็เข้าใจดีแต่มันห้ามใจไม่ได้สักที
โอเคพี่อัพกองศักดิ์4เพลงแล้วนะคะปูเป้โมบายเจนนิษฐ์เนยได้กินนะคะมาหาคนกินอีกคนนึงหรือใครจะเล่นซ้ำก็ได้เจนเป็นไง มันยังไง
มันนึกไม่ออก
มา จับติ่งหูค่ะเพลงสุดท้ายของรอบนี้ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ น้องเนยค่ะ
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริง
โอเค รอบที่หนึ่งนะคะปูเป้โมบายเจนนิสและเนยทานค่ะ เริ่มเลยค่ะแก้วนึกออกไหมคะ
คือเปิดตอนนี้ จริงๆของหนูเกิดเป็นกระเทย
เหมือนกัน
เพลงแรกก็ เป็น FC
แล้ว
น้ำหนึ่งเหรอน้ำหนึ่งนึกออกไหม
น้ำหนึ่งนึกออก
เกิดเป็นกระเทย
เพลงนั้นก็เพลงแรกแต่มีศิลปินดังอีกคนนึง
เออ
ก็เห็นว่าเธอ แล้ว
ดังกี่โมง
กี่ปีแล้วนะ
เจน
เมื่อกี้นึกออกแต่โมบายแย่ง
อ๋อ
แต่โมบายเป็นคนแบบนี้
ทานค่ะทานค่ะเนยทานได้เลย สู้ๆเขานะคะทุกคน โจทย์ในรอบที่2เพลงจากศิลปินที่เคยผ่านการประกวดกดค่ะ กดค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ หนึ่ง
ไม่มีทางที่ฉันจะ ลืม ในตอนที่เราจากกันจากพี่นนทนนท์ค่ะ
The Voice จ้า
ศิลปินฟังได้เลย
หรือเป็นห้ามซ้ำค่ะ ชอบการกรี๊ดแบบ จับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ แก้วค่ะ แก้วค่ะ
มาแล้วโอกาสฉันมาแล้ว อะไรดีวะ สงสัยเธอสะกดใจฉัน
แกเดอะสตาร์ค่ะ เล่นซ้ำได้นะคะ เล่นต่อเพื่อเก็บคะแนนได้ เจ๊เจ๊เจ๊
เอายังเอายัง
เราเอาให้วุ่นวายให้เพื่อนลืมค่ะ พร้อมแล้วกดค่ะ เจนนิษค่ะ เจนนิษ
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมง
แอกส้มค่ะ มาจับติ่งหูค่ะ เพลงที่สี่
มหันตภัย
เพลงที่สี่ค่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้ ไม่รู้เพลงอะไร
จับติ่งหูถ้าพร้อมแล้ว
ว้าวว้าว challenge ค่ะ challenge challenge
ฟังค่ะ จับติ่งหูถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ โมบาย มา
พูดไปก็ไล่บ่อยจ้ามินี่มาจ้อยบ่อยเนาะ
อาอายเคยประกวด The Voice Kids
เพลงที่ 5 นะคะตอนนี้แก้วตาลอยแล้วนะคะ ฝั่งนี้เนยกับเจนสู้เขา ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ เนยค่ะ
รักนะคะคนดีของฉัน
รอบนี้นะคะ น้ำหนึ่งโมบาย แก้วเจนนิสและเนยได้กิน
เย้
Gak usah ente-ente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng.
เจน นึกออกไหม
เมื่อกี้เขาบอกว่าเพลงพี่แก้มพี่แก้มแต่ไม่รู้เพลงอะไร
ทานค่ะ รอบนี้นะคะมีแค่ปูเป้และเจนนะคะที่ไม่ได้ทาน
หนูกินของรอบที่แล้วได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เราทำเวลา
ต้องหยุดกิน
เราไม่ได้กินเนาะ มาโจทย์ข้อที่ 3 เดี๋ยวพี่ recap คะแนนให้ก่อนนะคะ2รอบที่ผ่านมา น้ำหนึ่ง1คะแนน ปูเป้1คะแนน โมบาย2คะแนน แก้ว1คะแนน เจนนิส2คะแนน เนย3คะแนน และเจนไม่มีคะแนนนะคะ มารอบที่ 3 เอามือจับติ่งหูค่ะ เพลงช้าที่มีเนื้อหาเศร้ากดค่ะ แก้วค่ะ
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
ได้ไป2คะแนนค่ะรอบนี้เพลงละ2คะแนนเพลงที่2ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เจนค่ะเจนค่ะ
ก็คืนให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่างของพี่ซาร่า
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก
ได้กินแล้วนะได้กินแล้วได้ไป2คะแนนค่ะ เอามือจับติ่งหูค่ะเพลงที่3ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ โมบายค่ะ
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลืมใครสักคน ไว้ในหัวใจ
เพลงที่4เอามือจับติ่งหูค่ะ อะไรอ่ะ
อยากกิน
เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินได้เหรอ
อร่อย
มาจับติ่งหูค่ะเพลงที่4ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ โมบายค่ะ
เพลงซ้ำกับรอบก่อนได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
challenge
1 2
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
อันนี้เศร้าไหม
เศร้าไหม
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย
love นะคะน้อง
ก็เศร้าอยู่นะ
ไม่เศร้าไม่เศร้า
ไม่เศร้า มันร้องว่าเพียงแค่เราเข้าใจไง
เนื้อคำอื่นใดในโลกนี้ เพื่อนๆ challenge ไหมคะ
challenge
โมบาย-1คะแนน
-1ด้วยเหรอ นี่เป็นตัวอย่างของคนที่วู่วาม
เราจะเล่นเพลงที่4อีกรอบหนึ่งนะคะมือจับติ่งหูค่ะ หลังตรงนะคะ โทษที ทางอยู่ที่หม้อแล้วค่ะ มาเพลงที่4เพลงช้าที่มีเนื้อหาเศร้าถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เจนนิษฐ์ค่ะ
โต๊ะจะพังอ่ะเมื่อกี้ จะสบายดีไหมมันยังเธอยังคงวนอยู่ซ้ำๆ
โอเคได้ป่ะ2คะแนน เพลงที่5เอามือจับติ่งหูค่ะ สู้เขานะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ
ว้าวพี่โอกาสแล้ว แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ได้
ได้ไป2คะแนนเอาเตรียมขี้ไปเลยเหรอ มารอบนี้นะคะคนที่ได้ทานมีน้ำหนึ่งโมบายแก้วเจนนิษแล้วก็เจนค่ะ มาปูเป้ได้กินแล้วหายไปเลยนะคะ
เนื้อหนูเปื่อยแล้วละลายแล้ว
รอบที่4แล้วมาทุกคนเอามือจับติ่งหูเพลงละ2คะแนนเหมือนเดิมนะคะรอบนี้รอบที่4โจทย์คือเพลงจากศิลปิน T-Pop Boy Band กดค่ะ ปูเป้ค่ะ
อะไรอ่ะคนไม่คุยอ่ะ
เอาเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอย่างหนึ่ง
ก่อนนะบอยแบนด์ใช่ไหม
สอง
บอยแบนด์คนไม่คุยคนไม่คุย
สามคะแนน
ท่านประธานดิฉันขอประท้วงค่ะ
มาจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เจนนิสค่ะ
โดนัทยังมี
You number one.
ได้ไป2คะแนนมาค่ะเพลงที่2เอามือจับติ่งหู
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
บอยแบนด์ค่ะ แก้ทางนี้บอยแบนด์ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
แหวนแตก
แหวนแตก
ฮะ
มันโอเคใช่ไหมมันเป็นอะไรอ่ะ
หยกหยก
โอ้ย ลงไปในหม้อหรือเปล่า
ตายแล้ว
และให้คะแนนแหวนแตกค่ะน้องเจนได้ไป
คุ้มค่ากับการทุ่มเทนะ
T-Pop Boy Band ค่ะ
อุ้ยจำคีย์ไม่ได้อ่ะ
ลองดูค่ะ
ไม่มีใคร
แม่ใช้ไปซื้อองคุดอะไรแต่ซื้อละมุดทำไมไม่รู้อ่ะ
แอดลาแอดลาแม่ใช้ไปซื้อมังคุด
แต่ซื้อละมุดทำไม
แม่ใช้ไปซื้อละมุดหรือเปล่า
มังคุด
เอาใหม่ใหม่มา3 2มา
challenge
แม่ใช้แม่ใช้
แม่ใช้ไปซื้อมังคุดแต่ซื้อละมุดทำไมไม่
แต่หยิบแต่หยิบแต่หยิบแม่ใช้ใหม่แม่ใช้ใหม่
แม่ใช้ไปซื้อมังคุดแต่หยิบละมุดทำไมไม่รู้
โอเคเจนได้ไป2คะแนนจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ค่ะ แก้วค่ะ
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน
PERSES ค่ะ แก้วได้ไป2คะแนนมาเพลงที่4นะคะรอบนี้3 2กดค่ะ โมบายค่ะ
Step one two step one two step นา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  step one two step one two step
น้องบัสค่ะ ไม่อย่างอื่นแล้วเหรอ มันได้แค่นี้ได้แค่นี้
พอๆกับมังคุดค่ะ
เมื่อกี้นับประโยคอยู่ว่ากูพอหรือเปล่าวะ
เพลงสุดท้ายในรอบนี้นะคะมือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะว้าว โมบายค่ะ
กดหรือเปล่าเนี่ยหนูไม่ได้กด
กด
มีคลิปแล้วคุณพี่ขอถามโมบายสองเมื่อกี้มึงกดป่าวะ ไม่ได้กด
หนูชอบมากหนูไม่ได้กดค่ะ ไหนดูดิ แล้วหนูไม่ได้กดจริงๆนะ
คิดว่าแบบ challenge ค่ะ challenge
เจนนิสค่ะ
เล่นไปเถอะ ตอนนี้วงอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ตอบ
แล้ว
ไม่ตอบเลยนะ
โอเคเจนนิสได้ไปอีก2คะแนนรอบนี้นะคะเจน เจนนิสแก้วโมบายได้ทาน หนึ่งนึกออกไหม
หนูนึกออก
อ่ะเช่น
เราลองเป็นแฟนเลยได้ไหม
เนี่ย แล้วยายนี่ทำไมคนไม่คุย จบ มารอบสุดท้ายนะคะรอบนี้เพลงละ3คะแนน
อุ้ย
แต่เดี๋ยวเราสรุปคะแนนให้ก่อนนะคะ
เยอะมากเลย
น้ำหนึ่งได้ไป3คะแนน
เฮ้ย
ปูเป้1คะแนน
ไม่น้อยเยอะ
โมบายและแก้ว5คะแนน เจนนิส8คะแนน เจน4คะแนนและเนย3คะแนน
หนูมาจากไหนอะลูก มาเงียบๆแต่ฟ้าเรียบนะคะ
เพราะว่าเจนนิสอยู่ที่กระดิ่ง
เอามือจับติ่งหูค่ะบอกก่อนยากมาก
อุ้ยยากมากเลยเหรอ
เพลงที่อยากร้องตอนนี้กดค่ะ เนยค่ะ
Loving you too much so much very much right now
อันนี้คือแข่งความเร็วแล้ว
ด้วยเหตุอะไรคะ
คิดไว้ในหัวอยู่แล้วค่ะ
มาต่อนะคะเพลงที่2กดค่ะ แก้วค่ะ
เป็นแฟนคนจน
พี่เศร้าอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
มันคิดอะไรอยู่
คิดว่าอยากไปเวลูกทุ่ง ร้านนี้อ้าวอยู่ดีพี่ไมค์พี่ลำพร
เข้ามา โอเคเพลงที่3เอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ โมบายค่ะ
เมียพี่มีชู้ target เดียวกันรู้ตัวหรือเปล่ามันขึ้นมาในหัวก็เลย
เอาก็ขึ้นมาในหัวเหมือนกันโอเคได้ไป3คะแนน เพลงที่4นะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เจนค่ะ
เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับเดินมากับโม
เหมือนพี่เขาใช้ชีวิตเลยนะ
นี่มันชื่ออุ้ย
พี่ได้กินด้วยป่ะเนี่ย
ใบ้กันหรือเปล่าเนี่ย
มาเพลงสุดท้ายนะคะของรอบที่5ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ โมบายค่ะ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจมันเธอดึงดูดขนาดนี้ค่ะ
มันมายังไง
บอกเพื่อนว่าช่วยไม่ได้ว่าเราเล่นมา2รอบมันจะได้กินเยอะ
ว้ายได้ไป3คะแนนค่ะ รอบนี้นะคะคนที่ได้ทานมีโมบายแก้วเจนและเนยค่ะ ครบทั้ง5รอบค่ะ เร็วมากรวดเร็วมาก มาเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันนะคะ อันดับสุดท้าย ปูเป้ได้ไป1คะแนน
คินชานาเต็งเน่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 ง
กูของจริงกูของจริง
ไล่ขึ้นมานะคะเป็นน้ำหนึ่ง3คะแนน เนยนะคะ6คะแนนค่ะ เจนนะคะ7คะแนน และอันดับหนึ่งชนะได้ไปโมบาย11คะแนน แก้วกับเจนนิษฐ์ได้ไปคนละ8คะแนนค่ะ เขามาแซงขึ้นมาได้ในเพลงรอบสุดท้ายโอเคอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆฝากผลงานกันหน่อยดีกว่ามีใครทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
ก็ขอฝากถ้าติดตามก็ติดตามได้ใน IG นะคะก็ NOEY 4ตัว.KW ค่ะ
อ่า
ก็ขอฝาก Instagram Facebook Twitter TikTok YouTube นะคะ เจนนิ i 8ตัวค่ะ แล้วก็ขอฝากผลงาน ก็มีสามารถไปพบเจอกันได้ที่ฟูมิเฟสค่ะ แล้วก็มีผลงานด้านการแสดง ก็จะมีเล่นด้วยกันค่ะ ก็คือเรื่อง Home Room 29 ตัวประกันค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเค อ่ะเจนนี่ค่ะ
เดี๋ยวต่อจากเจนนะคะก็โฮมรูม29 ตัวกันนะคะ แล้วก็มี 8 ยอดมนุษย์ธรรมดาค่ะ ทางไทย PBS แล้วก็ The Cursed Land ภาพยนตร์น่าจะเข้ากลางปีนี้ค่ะ แล้วก็เรื่อง Sweetest Taboo หวานเราต้องห้ามทางช่อง 3 ค่ะ
หมดแล้ว โอเค อ่ะแก้วค่ะ
งั้นฝากช่องของเราแล้วกัน
ค่ะ
Certis Channel นะคะ เป็นช่องของพวกเรา 4 คนค่ะ ก็ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้ค่ะ
โอเค อ่ะฝั่งนี้คนอื่นโมบาย
ค่ะ ก็ฝากติดตามศิลปินโมบายที่อยู่ค่าย LOVEiS นะคะ จะปล่อยเพลงภายในปีนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram Facebook นั่นเองค่ะ
โอเค สองคน
ขอฝาก Certis Channel นะคะทำด้วยกัน 4 คนค่ะ
เอออ่ะ
ค่ะ ก็ฝาก Certis Channel ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube เดี่ยวด้วยมิลินดีค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
โอเค เอาวันนี้ตบมือให้ผู้ชนะอีกทีโมบาย
กินเลย กินเลย กินเลยกินเลย
สุดท้ายขอบคุณสาวๆนะคะที่มารวมตัวกันได้ในรายการนี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆ Subscribe อารีย์สัมพันธ์ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ